เริ่มต้นครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่สนุกสนาน และคนที่ไปดูเนี่ยโอ้โห ก็รู้สึกว่าฟินแล้วก็ชื่นชมความสามารถของน้องๆ เด็กๆ น่ารักมากนะฮะท่านผู้ชมจำงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลได้ใช่ไหมครับก็จะมาประชาสัมพันธ์มาโปรโมทที่รายการเราเนี่ยบ่อยครั้งเลยนะครับ ล่าสุดงานจัดไปแล้วนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาที่เซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับสำหรับงานนี้นะฮะงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ 16 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของวงการศึกษาและดนตรีไทยเลยนะครับ ก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่พร้อมด้วยมอบรางวัลนะฮะเพื่อเชิดชูเกียรติแก่เยาวชนที่มีความสามารถจากทั่วประเทศ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และสมาคมเมโลเดียนครับ ซึ่งภายในงานก็เต็มไปด้วยนักเรียนจากหลากหลายโรงเรียนที่มาร่วมแสดงความสามารถทางดนตรีนะครับ เด็กๆอนุบาลนี่ก็เล่นดนตรีกันได้แล้ว แล้วก็มีเด็กชั้นประถมด้วยโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับ ซึ่งบรรยากาศในงานครับ ก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ โดยมีผู้แทนพระองค์จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ มาเป็นประธานในพิธีมอบโล่เกียรติคุณแก่โรงเรียน และผู้สนับสนุนรวม 76 รายนะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีมอบรางวัลครับ ผู้เข้าร่วมงานยังได้ชมการแสดงดนตรีเมโลเดียน ที่จัดขึ้นอย่างสวยงามมากถึง 10 ชุดนะครับ ต่อหน้าพระที่นั่ง งานนี้ไม่เพียงแต่เป็นเวทีแสดงความสามารถของเยาวชนไทย แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของดนตรีในพระราชนิพนธ์สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะครับ แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในแต่ละภาคอีกด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะว่าโอ้โหน้องๆเด็กๆเนี่ยฝึกซ้อมกัน มาอย่างยาวนานนะครับ และมาโชว์ในงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ